ฝากไปยังหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ยุคนี้ทีนะครับ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์นะครับ ผมไม่ได้ว่าแอนตี้อะไรนะครับ แต่ก่อนก็นับถือกัน พรรคประชาธิปัตย์ก็ร่วมด้วยช่วยกันในการใส่ ถือว่าเป็นเสียงคนใต้ แต่พอมายุคเติ้นรู้ไหม ยุคนายจุรินทร์ ประชาธิปัตย์ตกต่ำมากที่สุด เพราะอะไร เพราะว่าตัวไม่มีสัจจะ ตัวทำงานไม่เป็นนะ และตัวก็ที่แหลงไว้ตัวไม่ได้ทำนะ คิดแลตามความเป็นจริง นี่ไปภูเก็ตไปหาเสียง ไปดูถูกคนอื่นนะ ไปดูถูกชาวภูเก็ต ว่าเลือกเทวดา ใช่ครับ ชาวภูเก็ตคงจะเข้าใจ เพราะว่าคนที่เลือกไปคือนายสุธา ประทีป ณ ถลาง เป็นคนทำงานให้กับชาวบ้าน ไปทั่ว ขับรถคนเดียว หลบบ้านถูก ไม่ต้องมีคนนำ แต่โหวเติ้นต้องมีคนนำ ต้องให้หรอยคนยอ พอขึ้นเวทีปั๊บ ไอ้คนตบมือปลัว ด่าเพื่อน ด่าเปรต ด่าได้จนนั้นแหละ ด่าจนไม่รู้ว่าตัวเองนั้นน้ำหนักกี่กิโลนะ แต่ไปด่าสุธา ประทีปนะว่าเป็นเทวดาดิน ใช่ เดินดินจริง นั่งกินข้าวกับชาวบ้านนะ แล้วก็ทำงานช่วยเหลือชาวบ้าน ไปทุกแห่ง ผมรู้ดีคนคนนี้นะ ผมบอกนะ ในบรรดาคนที่ทำงาน ผมไม่รู้พลังประชารัฐที่ทำงานกี่คน แต่ผมบอกเลยสุธา ประทีปติดอันดับ แต่ไม่รู้ว่าเขาศึกษาหรือ พรรคเติ้นนั้นกูถามสักทีที่จุรินทร์ ใครมั่งที่ทำงานให้กับชาวบ้านมั่ง เติ้นเบื่อทำงาน เบื่อเติ้นก็ยังทำผิดพลาด เติ้นแลดีนะ เติ้นรับปากชาวบ้านทำอะไร แก้ปัญหาชาวบ้าน เติ้นเป็นรัฐมนตรีเกษตรนะ พาณิชย์กัน ถือไว้ ประมงที่นคร ประมงทั่วอีตายแล้ว เติ้นไม่ไปแลว่าคนของใครที่ทำเนี่ย แต่ว่านี่ชาวบ้านก็ยกเรือออกไม่ได้ พอไปทำอะไรผิดเม็ด จริง บางทีความผิดตรงนั้นสมควรหยวนๆ กันนะ แต่ไม่เคยไปดูแลชาวบ้าน ผลผลิตทางการเกษตรทำได้บ้างไหม นี่หาเสียง นายคนสร้างคน พันนู้นพันนี้สร้างชาตินะ สร้างเงิน หัวครก กูอีบอกไงนะ เดี๋ยวอีเหลือไม่ถึง 20 เสียง แล้วฝากพรรคต่อไปพรรคอะไรกัน อย่าเอาพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาล ให้มันด่าเพื่อนให้ตายโหงไปที ที่มันด่าอีตายไปนี่ นี่สร้างรอยแค้นไว้กับชาวบ้าน ลุยนี่เรื่องผู้ใหญ่กำนัน ใครล่ะ นโยบายใครแต่อายุครบ 60 ครบ 60 จนกระทั่งผู้ใหญ่กำนัน งานไม่ทำ ชาวบ้านเดือดร้อนนะ อย่าด่าแต่เพื่อนจุรินทร์เออ ถ้าเติ้นแน่จริง เติ้นลง เติ้นลาออกจากปาร์ตี้ลิสต์ เติ้นมาลงเป็น ก็เรียกว่า ส.ส. ทั่วไปนี่ กูให้เติ้นมาแข่งกับพี่สุธาเลย เอา พี่สุธาอยู่ภูเก็ต ให้พี่สุธามาหาเสียงแข่งกับเติ้นที่พังงานี่ กูอีแลว่าเติ้นอีเล่น อีเต้นมันกี่อย่างก่อนไหมนะ เติ้นอย่าให้ผมแหลงหวามากไปหวานี้นะ เดี๋ยวมันมีผลกระทบ เพราะว่าก็รู้จักกันหลายคน แต่เติ้นปรับปรุงตัวใหม่ ถ้าไปหาเสียงโจมตีเพื่อนพันนี้ นโยบายผีๆ พันนี้นะ ไม่มีทางหรอกที่เติ้นอีเกิดนะ เพราะคนก็รู้ทันแล้ว ด่าเพื่อนอย่าคิดว่าแหลงให้หรอย ให้หรอย หรอยเนาะ เอาดีก็จั่วจั่วเพื่อน กูบอกว่าตายเพแหละนะ สำเนียงมันส่อ ภาษากิริยามันส่อนะ ว่าคนเป็นแบบไหน ใช้ปัญญามั่ง อย่าเป็นหัวหน้าพรรคที่ว่ามาทำลายพรรคประชาธิปัตย์ พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะ มีความหมาย ผืนแผ่นดินนี้ แหลงให้ไหรไว้ไม่ทำ ตาย ผมบอกไอ้เหยียดมาเนี่ยนะ คุณประหารจะเลย อย่าเลือกมัน ตาเลย